เฟอร์นิเจอร์ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไม่ใช่หินหรือไม้นะครับ รวมทั้งก้อนนี้ด้วย นี่ก็ด้วย และนี่ด้วย มันเพียงแค่ดูเหมือนเท่านั้นแหละครับ ดูเหมือนหมายความว่าไงครับ ก็หมายความว่ามันไม่ใช่ไงครับ มันไม่ใช่ทั้งหินและไม้ครับ จริงๆแล้วมันถูกสร้างขึ้นจากโฟมครับ แล้ววันนี้เราจะมาทำเฟอร์นิเจอร์ทั้งหินและไม้จากที่นี่กันครับ ที่นี่คือบ้านของอาจารย์เลอสันสุดใจ ท่านจะมาให้ความรู้กับพวกเราครับ เริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ อย่างเช่นงานของครูวันนี้ครูจะทำทั้งหินและไม้เป็นงานผสมผสานกันครับ หลังจากที่ได้รับการแนะนำเรื่องของการใช้อุปกรณ์แล้ว ลงมือกันเลยครับ นอกจากยังมีอาจารย์ที่เป็นวิทยากร และยังมีน้องๆ คอยช่วยเหลือพวกเราด้วยครับ ดังนั้นสบายใจหายห่วงครับ ทั้งอาจารย์และน้องๆ คอยดูแลช่วยเหลือเราอย่างใกล้ชิดครับ ชิ้นงานก็มีให้เลือกหลากหลาย ออกแบบกันตามใจชอบเลยครับ หลังจากออกแบบแล้วเราก็มาตัดโฟมด้วยเครื่องมือต่างๆ เพื่อนๆที่เข้ามาอบรมรุ่นเดียวกับครูเนี่ยมี สิบสอง ท่านครับ ต่างคนก็ต่างมีไอเดียคนละแบบกัน เราก็ได้แชร์ประสบการณ์กันครับ อย่างที่เห็นตั้งแต่ตอนต้นละครับ มีทั้งงานไม้ งานหิน หินก็มีแต่ละประเภทนะครับ ไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยอยากได้รูปแบบไหน เตรียมเอาไว้ในใจเลยครับ อย่างของครูเนี่ยไม่ได้เตรียมหรอก ไปหาแรงบันดาลใจเอาข้างหน้า ทั้งอาจารย์และทีมงาน พร้อมที่จะช่วยชี้แนะสานต่อความคิดของเราครับ การฝึกภาคปฏิบัติก็จะเป็นการฝึกอบรมไปตามขั้นตอนครับ หลังจากทำงานโฟมแล้ว ทีนี้ก็มาทำงานปูนกันบ้าง เพราะว่าปูนเนี่ยจะช่วยให้งานเราแข็งแรงยิ่งขึ้นครับ งานที่ใช้แรงงานต่างๆเนี่ยเราไม่ต้องทำเลยนะครับ น้องๆทำให้เสร็จ ทั้งนี้เนี่ยอยู่ในการกำกับดูแลของอาจารย์อย่างใกล้ชิดเลยครับ สงสัยอะไรขั้นตอนไหนอะไรเป็นอะไร ถามและได้คำตอบได้เดี๋ยวนั้นเลยครับ ส่วนผู้เข้ารับการอบรมเอง มีใจไปกับฝีมือ โอ้โหเหลือกินแล้วครับ นี่ครับ ดูฝีมือซะก่อน ทั้งที่งานเนี้ยไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับ พอจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วใช่ไหมครับ งานผสมผสานของครู งานหินกับงานไม้ผสมผสานกัน ไหนๆมาทั้งทีและให้ได้ทั้งสองศาสตร์รวมกันเลยครับ และนี่ก็เป็นผลงานของเพื่อนๆที่มาอบรมด้วยกันนะครับ ต่างคนต่างทำงานด้วยกันไป ปลดปล่อยจินตนาการของตัวเองออกมา ใช้ฝีมือตัวเองนิดหน่อย แต่อาศัยตัวช่วยเยอะหน่อยครับ นี่ไงครับ ที่ศูนย์ฝึกอบรมที่เนี่ยเขามีไว้ให้พร้อมเลยครับ ส่วนใครที่มีฝีมือมากหน่อย ก็ใช้ฝีมือตัวเองเต็มที่เลยครับ นี่ไงครับ งานเป็นรูปเป็นร่างแล้วใช่ไหม เห็นเป็นก้อนหินกับแผ่นไม้หรือยังครับ ของเพื่อนๆคนอื่นก็เช่นกันครับ ขึ้นรูปขึ้นร่างมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรารอพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ พรุ่งนี้เราจะมาดูกันสิว่าหินเป็นหิน ไม้เป็นไม้ไหม